สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะครับวันนี้ครูปาล์ม
ค่ะ แล้วก็ครูดิวนะคะ
นะวันนี้ครูปาล์มกับครูดิวจะมาสอนพวกเรานะครับไม่เรียกว่าสอนดีกว่าเรียกว่าชวนกันออกกำลังกายดีกว่า
อืม อ่า
นะครับ สำหรับเด็กที่มีโภชนาการเกินหรือว่าทุกๆคนเลย ที่
อืม
ไม่ต้องมีโภชนาการเกินก็ได้สามารถออกกำลังกายตามครูปาล์มกับครูดิวได้ในคลิปนี้เลยนะครับ
ค่ะ แล้วการออกกำลังกายคืออะไรคะครูปา
นะ การออกกำลังกายเนี่ยเป็นกิจกรรมนะครับที่ควรอยู่ใน ชีวิตประจำวันของทุกคนนะครับเพื่อที่ให้ร่างกายเราเนี่ยมีสุขภาพจิตสุขภาพร่างกาย
อืม
สุขภาพทางสังคมทุกๆอย่างที่ดีขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็สามารถพัฒนาชีวิตประจำวันของเราเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถทำอะไรได้ในแต่ละวันเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้คือคนที่ออกกำลังกายเนี่ยจำเป็นจะต้องเป็นคนที่มีน้ำหนักเกินไหมคะครูปา
ไม่จำเป็นครับนะสำหรับคนที่ผอมหรือคนที่ปกติไม่ต้องอ้วนก็สามารถออกกำลังกายได้นะเพราะการออกกำลังกายเนี่ยสามารถทำได้ทุกคนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็สามารถออกกำลังกายได้เหมือนกันครับ
ก็คือเน้นให้ร่างกายเราแข็งแรงเนาะ
ใช่ นะครับ
แล้ววันนี้คุณครูปามีอะไรที่จะมาแนะนำเราเกี่ยวกับในเรื่องของการออกกำลังกายบ้างคะ
ในการออกกำลังกายในคลิปนี้นะแบ่งด้วยกัน4 part นะครับ
ค่ะ
part แรกนะครับจะเป็นการ warm up ก็คือการ stretching การยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อเตรียมกล้ามเนื้อสำหรับการออกกำลังกายส่วน
อืม
part ที่2คือการวิ่งนะครับเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนะบอกร่างกายแล้วว่าพร้อมสำหรับการออกกำลังกายแล้วนะครับส่วน part ที่3คือการออกกำลังกายเป็นท่ากายบริหาร
ค่ะ
ง่ายๆสัก5ท่านะครับนะแล้วสุดท้ายก็คือ
โอ้ ตื่นเต้นจังเลย
part ที่4 part ที่ 4คือการ
ค่ะ
cool down
อื
นะครับทั้งหมด 4 part ถือว่าเป็นหลักการออกกำลังกายแบบง่ายๆนะครับไม่ยากมากทุกคนสามารถทำตามได้
ม โอ้ฟังแค่ชื่อนี่ก็แบบอยากจะออกกำลังกายแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงครูดิวกับครูปาล์มนะคะเดี๋ยวขอไปเตรียมสถานที่ก่อนแล้วเราจะมาพบกันกับการออกกำลังกายนะคะ
ใช่ โอเค เรียกสำหรับการยืดกล้ามเนื้อนะครับมี5ท่าด้วยกันนะท่าแรกนะยืดจากแขนก่อน นะครับแขนของเราก่อนนะครับกางแขนออกมานะครับ เอาแขนข้างขวา นะมาหาข้างซ้ายแล้วเอาแขนข้างซ้ายล็อกบริเวณข้อศอกไว้ดึงเข้าหาลำตัว นะครับค้างไว้ประมาณ15วินาทีท่าต่อไป เอามือ ทั้งสองข้างจับบริเวณหัวไหล่ นะหัวไหล่ของเราหมุนไปข้างหน้าแบบนี้ นะครับหมุนไปข้างหน้าแบบนี้15วินาทีเหมือนกันพร้อมเริ่ม ท่าต่อไป ลำตัวส่วนของลำตัวของเราชูมือขึ้นครับชูมือขึ้นเหนือศีรษะ เอียงไปทางด้านซ้ายก่อนนะครับด้านซ้ายของครูปานะครับพร้อมค้างไว้15วิเหมือนกันพร้อมไปพร้อมกันเริ่ม นี่เราไปทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับต่อไป ไปทางด้านหลังยืดกล้ามเนื้อนะหน้าท้องของเราหรือบางคนมีพุงนะเรียวมีพุงเปล่า
ไม่มีค่ะ
นะอ้าวคุณปาล์มมีนิดหน่อย <laughs> อ่ะนะอ้าวชูมือขึ้นเหมือนเดิมนะทีนี้เอ็นไปด้านหลังครับเอ็นไปด้านหลังเอาไป โอเคกี่ท่าแล้วคุณเรียว3แล้ว
ค่ะ
3ท่าแล้วเอาต่อไปท่าที่4นะครับท่าที่4ยกเข่าข้างซ้ายขึ้นมานะยกขา ข้างซ้ายขึ้นมาเอามือสองข้างจับ หน้าหัวเข่าเราจับบริเวณหัวเข่าเราแล้วดึงเข้าหาลำตัว นะดึงเข้าหาลำตัวค้างไว้15วิ นะครับอันนี้เป็นการยืดต้นขา กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับ ใครที่รู้สึกเฮ้ยเอียงเอียงเอียงเหมือนจะล้มนะแบบนี้ให้กางแขนออก นะกางแขนออกแบบนี้ ท่าสุดท้ายท่าที่ 5นะเหนื่อยเหงื่อแตกแล้วเนี่ยนะ
เริ่มเหนื่อยแล้วครูปา
มือสองข้างนะครับก้มแตะปลายเท้าของเรา นะท่านี้สำคัญคือเข่าต้องตึงนะเข่าห้ามงอแบบนี้เข่าตึงนะก้มแตะปลายเท้าค้างไว้15วินะครับพร้อมระวังเอา
อ่ะต่อไปเราจะทำอะไรกันครับครูปาล์ม
ต่อไปจะเป็นการวิ่งนะครับ10 นาทีเอาแค่10 นาทีพอ
10 นาที
ได้วิ่งได้เท่าไหร่ไม่รู้แต่เอา10 นาที
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
พร้อม เอาไป
ว่าครูปาล์มจะวิ่งยังไง
แล้วนะ
ไปเลย
ครูปาล์มไปแล้วค่ะนักเรียน ไปไกลมากแล้วไปไกลมากแล้ว โอ้ ตอนนี้ครูปาล์มวิ่งถึงไหนแล้วเนี่ยครูตามไม่ทันขอถ่ายแล้วกัน เขาจะวิ่งไปนะคะเรื่อยๆ10 นาทีเหมือนที่ครูปาล์มบอก10 นาที
สู่ part ที่3นะครับ part ที่3เป็นการออกกำลังกายแบบกายบริหารแบบท่าง่ายๆไม่ยากมากไม่ต้องมีอุปกรณ์ก็สามารถทำได้เหมาะกับช่วงโควิดตอนนี้นะครับไม่ต้องลงทุนอะไรเลยใช้แค่ตัวเราในการออกกำลังกายเท่านั้นโอเคท่าแรกท่าที่1นะยกขาขึ้นมายก ตรงขึ้นมาตรงๆนะครับยกขึ้นมาตรงๆแล้วเอามือของเราทั้งสองข้างไปแตะสลับข้างซ้ายและข้างขวา นะครับทำทั้งหมด3เซตนะ3เซตคือ3รอบนะถ้าใครไม่เข้าใจก็คือ3รอบรอบละ30วินาที นะครับรอบละ30วินาทีนะถ้าพร้อมแล้วนะดูตัวอย่างก่อนนะครับดูตัวอย่างก่อนตัวอย่างเป็นแบบนี้ยกมือขึ้นนะครับยกขาขึ้นมานะแตะ
แบบนี้แบบนี้ แบบนี้นะครับ
ต่อไปท่าที่2นะครับท่าที่2ออกกำลังกายนะด้านข้างของลำตัวนะครับด้านข้างของลำตัวของเรานะครับวิธีการทำสลับซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ นะท่าจะเป็นอย่างนี้ยกขามาด้านข้าง นะครับยกขามาด้านข้างนะเอามือ ยกขึ้นเหนือศีรษะเอาข้อศอกของเราแตะบริเวณหัวเข่าแบบนี้ นะแบบนี้ทำสลับซ้ายขวานะครับก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปท่าที่3นะครับท่าที่3นะยกขาขึ้นมาด้านหน้า นะยกขาขึ้นมาด้านหน้าปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้แต่เวลาทำครูปาล์มขอเร็วนิดนึงนะครูปาล์มขอเร็วนิดนึงนะ30วิเหมือนกันนะทำ3เซต30วิเหมือนกันตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ ต่อไปท่าที่4นะครับท่าที่4นะแยกขาออกนะประมาณหัวไหล่นะครับนำมือสองข้างประสานกันนะครับ แทงลงไประหว่างขาของเรานะครับแทงลงไปแล้วยืดขึ้น ซ้ายและด้านขวานะครับหัวเข่ากางออกไปทางด้านข้างปลายเท้าชี้ไปด้านหน้านะครับพร้อม ต่อไปท่าที่5นะครับท่าที่5กระโดดตบนะครับกระโดดตบนักเรียนทุกคนกระโดดตบเป็นอยู่แล้วนะครับตัวอย่าง ท่าเตรียมนะครับยืนขาชิดนะครับแขนชิดข้างลำตัวนะกระโดดตบมือสัมผัสกันด้านบนขาแยกออกนะครับเอาดูตัวอย่างสัก10 ครั้งนะครับพร้อม โอเคครับสำหรับคลิปแรกนะเป็นไงบ้างครับครูดิว
โอ้ยเหนื่อยมากเลยครูปาล์มแอบทำตามครูปาล์มเมื่อกี้แบบได้เหงื่อเยอะมากเลยค่ะ
นะ เห็นไหมว่าง่ายๆไม่ยากมากนะครับไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะอุปกรณ์ที่มีก็แค่รองเท้าแค่คู่เดียวเท่านั้น นะครับส่วน part ที่ 4 ก็คือการ cool down นักเรียนทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูนะการ warm up นะทำตามการ warm up ได้เลยหรือถ้าง่ายๆใครเหนื่อยมากนะให้ชูแขนขึ้นนะครับชูแขนขึ้นเงยหน้าขึ้น แล้วหายใจเข้าออกลึกๆช้าๆนะหายใจเข้าออกลึกๆช้าๆเงยหน้าขึ้นไปมองขึ้นไปบนฟ้านะครับวิธีการนี้ก็สามารถทำให้เราหายเหนื่อยได้นั่นเองนะข้อควรระวังถ้าเหนื่อยมากอย่าเดินก้มหน้า
ทำไมอะครูปาล์ม
นะเพราะเดี๋ยวการหายใจสำคัญที่การหายใจและการไหลเวียนเลือดของเรานะครับมันจะทำให้เราหายใจไม่สะดวก
อื
นะ
ม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจดูนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปที่2ครับบ๊ายบาย
สำหรับวันนี้บ๊ายบายไปแล้ว